นมัตถุ รัตนัตยัสสะขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัยขอถวายความเคารพแก่พระอาจารย์มหาสมโภชสุเมโธและพระเถรานุเถระเพื่อนสหธรรมิกทุกรูปขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ ท่านสาธุชนทั้งหลายที่ได้มาร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเจริญจิตตภาวนาในค่ำคืนวันนี้เชิญคุณโยมนั่งตามสบาย วันนี้ก็ถึงวาระของอาตมาที่จะได้มา ปรารถธรรมะ เพื่อประดับสติปัญญา ของเราท่านสาธุชนทั้งหลาย ในเรื่องของ ความตาย หรือว่าที่เราเรียกว่ามรณสติก็ได้คุณโยม เป็น กรรมฐาน กองหนึ่ง ในสี่สิบวิธี ที่พระพุทธองค์ได้ ทรงแสดงไว้ การที่เรานึกถึงความตายวันละนิด จิตแจ่มใส เพื่อไม่ให้เผลอไผล ประมาทพลาดพลั้ง การที่เรานึกถึงความตายบ่อยๆ มันทำให้เรา นั้นไม่เกิดความประมาท ไม่ประมาทในคุณงามความดี ไม่ประมาทในวัย ไม่ประมาทใน สังขาร ที่มีการ เจ็บ มีการป่วย และมันมี อยู่อีก อย่างหนึ่งคุณโยมที่ พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้เป็นภาษาบาลี ว่าเอโก มัจจานัง แล้วก็เอโก ชายเต กุเล เป็นอาทิ แปลเป็นใจความว่า เมื่อจะตาย ก็ต้องไปคนเดียว ตอนจะเกิด ก็มาคนเดียว ความสัมพันธ์ ของสัตว์ทั้งหลาย มาแค่เพื่อ พบปะกัน เท่านั้นเองคุณโยม ในที่นี้ก็ทำให้เราได้ นึกถึงว่า สิ่งต่างๆทั้งหลายเนี่ย ไม่ว่า จะเป็น บิดามารดาบุตรธิดา ญาติพี่น้อง ท่านทั้งหลายนั้น เกิดมาแค่ มาพบกัน เท่านั้นเองคุณโยม ดังใน พระสูตร สูตรหนึ่งคุณโยมที่พระอรรถกถาจารย์ ได้แต่งขึ้นมา ในสมัยพุทธกาล มี ครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่ง ก็มีอาชีพ ทำนา แล้ว วันหนึ่งเนี่ยลูกชายเนี่ย ได้เกี่ยวข้าว พอเกี่ยวข้าวแล้วเนี่ยไปเจอกับงูเห่า พอเกี่ยวข้าวแล้วเนี่ยเผาฟางเนี่ยคุณโยม เผาฟางมันก็ร้อนใช่ไหมคุณโยม พอเผาฟางเสร็จเนี่ยไปเจองูเห่า งูเห่ามันร้อนคุณโยม มันโมโห งูเห่าเนี่ย มันก็ไปฉก ลูกชาวนาเข้าคุณโยม ตามที่เราท่านทั้งหลายได้รู้นะคุณโยมเวลาโดนงูกัดเนี่ยพิษมันก็จะค่อยๆแล่นไปเรื่อยๆแต่ลูกชาวนาเนี่ย ได้ เจริญมรณสติคุณโยม คือนึกถึงความตายเป็น เนืองๆคุณโยม พอโดนฉกแล้วเนี่ยพยายามทำจิตใจตัวเองนั้น ให้มันสงบ ให้มันได้สติ นึกถึงกุศลที่เราได้ ทำมา ก็ค่อยๆ ตั้งสติไปเรื่อยๆคุณโยมจน หมดลมหายใจคุณโยม ก็ได้ไปจุติอยู่ บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เป็นท้าวสักกะ แล้วทีนี้คุณโยม ทางพ่อเนี่ย ก็ให้จัดหาอาหารมาหนึ่งชุดคุณโยมเพื่อที่จะทำการ เผา ร่างของลูกชาย ในเมื่อเผาเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณโยม ลูกชายนั้นน่ะที่ได้ไปเกิดเป็นท้าวสักกะเนี่ยคุณโยมปลอมตัวมาเป็นพรหม ปลอมตัวมาเป็นพราหมณ์คุณโยม ก็มาถาม บิดา มารดา ภรรยา แล้วก็คนใช้คุณโยม ว่า ลูกของท่านได้จากไปเนี่ย ท่านไม่เศร้าโศกเสียใจบ้าง ทางบิดาก็บอกว่า เราไม่เศร้าโศกเสียใจ เพราะว่า ร่างกายนั้น ของลูกเรา มันเหมือนกับงูที่มันลอกคราบ เอาไว้เนี่ย มันหาประโยชน์ไม่ได้ ทางบิดาบอกมาอย่างนี้ ส่วนทางมารดา ท้าวสักกะก็ถามอีกว่า แล้วท่านล่ะไม่เสียใจเหรอ ที่ลูกของท่านจากไป ทางมารดาก็บอกว่า เรา ไม่เสียใจหรอก เพราะว่า ตอนเขาจะไปเนี่ย เราก็ห้ามเขาไม่ได้ ตอนเขาจะไปจะจากเราไปเนี่ยเราก็ห้ามเขาไม่ได้ และประโยชน์อันใดที่จะให้เขาฟื้นกลับคืนมา ส่วนภรรยา นั้น ก็ ไม่เกิดความเศร้าโศกเสียใจ เหมือนกันคุณโยม มาที่คนใช้บ้างคุณโยมนางทาสี พราหมณ์ที่ปลอมตัวเป็นท้าวสักกะ ก็ถามแล้ว ท่านน่ะ ไม่เสียใจเหรอนางทาสี นางทาสีก็ บอกว่า ท่านเคยเห็นหม้อดินที่มันแตกไหม เมื่อมันแตกสลายไปแล้วเนี่ยมันไม่สามารถต่อกลับคืนขึ้นมาได้ พอได้ฟัง คนในครอบครัว เสร็จแล้วเนี่ยคนโยม ท้าวสักกะที่ปลอมตัวเป็นพราหมณ์ ก็บอก กับบุคคลเหล่านั้นว่า ดีแล้ว ในเมื่อท่านน่ะ มี ทรัพย์อยู่แล้ว พยายาม สะสม ต่อไปเรื่อยๆ ก็จะเป็น อย่างเรานี่แหละ ที่เป็นบุตรชายของท่านทั้งหลาย ได้ไปจุติอยู่ สวรรค์ชั้น ดาวดึงส์ แบบนี้เป็นต้นคุณโยมนี่คือ ประโยชน์ของการที่เรา ระลึกถึงความตาย มันทำให้เราได้ รู้ว่า ชีวิตของเรานั้นเนี่ย ต้องการอะไร ต้องการในสิ่งที่ เป็นประโยชน์ หรือว่า ไม่เป็นประโยชน์เรานั้นเนี่ยก็สามารถที่จะ ตอบคำถามตัวเองได้ถ้าเรา นึกถึงความ ตายบ่อยๆโยม แบบนี้เป็นต้นก็ ขอฝากไว้แล้วกันสำหรับธรรมะใน ค่ำคืนวันนี้ที่เรียกว่าการเจริญมรณสติคุณโยม ด้วยอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยมีคุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรม คุณของพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลพิภพ จึงดลบันดาลให้คุณโยมนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จดังสิ่งที่หวังทุกสิ่งทุกประการด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ สัพพโรควินิมุนโต สัพพสันตาภวจิโตสัพพเวรมติกันโตนิพุตโตจตุวังภวสัพพิติโยวิว ชันตุสัพพโลโควินัสสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวันธนาสีลิสนิจังวุธาปัจจายโนจันตารโอธรรมาวะทันติอายุวันโนสุขังภาลัง